พออายุเริ่มมากขึ้นเนี่ย เคยสังเกตตัวเองกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมขามันดูอ่อนแรงลงทุกปีปีเลย หรือแบบตื่นมาตอนเช้านี่ มือมันจะแข็งแข็งชาชาๆขยับไม่ค่อยสะดวก หลายคนก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ก็เป็นเรื่องปกติของคนมีอายุอะแหละน่าแต่จริง ๆ แล้วนะครับ เบื้องหลังอาการพวกนี้เนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่ครับ ครับอาการพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันคือสัญญาณที่ร่างกายเราพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่ และเชื่อไหมครับว่าต้นตอของปัญหาส่วนใหญ่เลยนะ มาจากสาเหตุเดียวกันเป๊ะๆเลยนั่นก็คือ การที่เราสูญเสียคอลลาเจนไปนั่นเองครับ แล้วพอพูดถึงเรื่องการสูญเสียคอลลาเจนนะครับ ตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนต้องตกใจเลยทีเดียว คือพอเราอายุแตะเลข 65 ปุ๊บเนี่ย ร่างกายของเราจะสูญเสียคอลลาเจนที่เคยมีไปแล้ว ถึงประมาณ 1 ใน 3 ใช่ครับ 1 ใน 3 เลยทีเดียว ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าคอลลาเจนเนี่ยมันก็เหมือนกับกาวชั้นดีที่คอยยึดทุกอย่างในร่างกายเราไว้ด้วยกันเลยทำให้ข้อต่อต่างๆ มันขยับได้ลื่นไหล เส้นประสาททำงานได้ปกติ กล้ามเนื้อก็แข็งแรง ทีนี้พอเจ้ากาวตัวนี้มันเริ่มเสื่อมสภาพลง ทุกอย่างมันก็เลยเริ่มส่งสัญญาณฟ้องออกมาไงครับ แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถเติมกาวจากธรรมชาติกลับเข้าไปให้ร่างกายเราได้ครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มนับถอยหลังไปพร้อม ๆ กันเลยกับชุดเครื่องมือซ่อมแซมจากธรรมชาติ 8 สุดยอดผักที่จะมาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 8 เลยครับ
อันดับที่ 8 ก็คือพริกหยวกแดงนี่เองครับ ใช่แล้วครับ ไอ้เจ้าพริกสีแดงๆ สดๆ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ นี่แหละ หลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ เอาไว้แค่แต่งจานไม่ใช่หรอ แต่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือขุมพลังที่ซ่อนอยู่เลยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัยเลย
ความลับของพริกหยวกแดงเนี่ยแหละครับ มันอยู่ที่วิตามินซีล้วนๆเลย คือร่างกายเราเนี่ยต้องการวิตามินซีแบบสุดๆเลยนะครับ เพื่อจะสร้างคอลลาเจนได้ ลองนึกภาพตามนะครับ วิตามินซีเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นหัวหน้าช่างเลย คอยสั่งการให้ร่างกายเอาอิฐ หรือก็คือพวกกรดอะมิโนเนี่ยมาประกอบร่างสร้างเป็นเส้นใยคอลลาเจนที่แข็งแรงขึ้นมา แล้วไม่หมดแค่นั้นนะ ยังมีเจ้าแคปแซนทีนอีกตัวที่ทำหน้าที่เหมือนทหารยาม คอยปกป้องข้อต่อกับเส้นประสาทเราจากความเสียหายต่างๆ ด้วยครับ ครบเครื่องเลย ต่อกันที่อันดับ 7 เลยครับ ผักใบเขียวที่ดูบ้านๆธรรมดาธรรมดาอย่างผักโขม แต่อย่าให้หน้าตามาหลอกเราได้นะครับ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ ผักโขมนี่แหละ คือขุมพลังเงียบที่ทำงานได้รอบด้านแบบ โอ้โห น่าทึ่งมากครับ คือความเจ๋งของผักโขมมันอยู่ตรงนี้ครับ มันทำงานกันเป็นทีมเวิร์กเลย ทั้งวิตามิน A ที่คอยส่งซิกให้ร่างกายว่า เฮ้ สร้างคอลลาเจนเพิ่มหน่อย ทั้งลูทีนกับคลอโรฟิลที่ช่วยลดการอักเสบที่คอยจะมาทำลายคอลลาเจนเรา แล้วก็ยังมีแมกนีเซียมที่ช่วยให้กล้ามเนื้อกับเส้นประสาททำงานเข้าขากันดีขึ้น ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับที่สำคัญมากๆสำหรับการเคลื่อนไหวที่มั่นคงของเรา มาถึงอันดับที่ 6 ผักที่ผมว่าหลายคนพอได้ยินชื่อแล้วอาจจะทำหน้าเบ้เลย กระเจี๊ยบเขียวครับ ก็เพราะไอ้เมือกลื่นๆของมันน่ะสิ แต่เชื่อผมเถอะครับไอ้ความลื่นที่ว่าเนี่ยแหละคือพระเอกตัวจริงเลยนะ ที่จะมาช่วยเยียวยาข้อต่อของเรา โอ้โห คำพูดนี้คือเห็นภาพชัดมากครับ เป๊ะเลย เพราะไอ้เมือกลื่นๆในกระเจี๊ยบเขียวที่เขาเรียกว่า mucilage เนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนน้ำหล่อลื่นในข้อของเราตามธรรมชาติเลยครับ คือมันจะเข้าไปเคลือบ เป็นเหมือนเบาะรองกันกระแทกให้ข้อต่อ ช่วยลดอาการปวด ลดความฝืดเวลาเราขยับตัวได้แบบสุดยอดมากครับ
อันดับที่ 5 บรอกโคลีครับ อันนี้หลายคนคงคุ้นเคยกันดีว่าเป็นผักสุขภาพดี แต่ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ผักสีเขียวธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือหนึ่งในสุดยอดนักบำบัดจากธรรมชาติเลยสำหรับร่างกายที่ต้องการการฟื้นฟูอย่างจริงจัง
เพราะว่าในบรอกโคลีเนี่ยมันมีอาวุธลับที่ชื่อว่าซัลโฟราเฟนอยู่ครับ ชื่ออาจจะฟังดูยากหน่อยนะ แต่นึกภาพง่ายๆว่ามันเป็นสารพิเศษที่พอเข้าไปในร่างกายปุ๊บ มันจะไปกดเปิดสวิตช์โหมดซ่อมแซมทันที มันจะเข้าไปปกป้องเซลล์ที่สร้างคอลลาเจนโดยตรงเลยนะ แถมยังช่วยเร่ง speed การฟื้นฟูในกระดูกอ่อนที่สึกหรอไปแล้วด้วย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออะไร ก็คือหัวเข่าที่มั่นคงขึ้น แรงบีบมือกลับมาดีขึ้น แล้วก็เคลื่อนไหวได้คล่องตัวขึ้นนั่นเองครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะ และกำลังจะเข้าสู่ 4 อันดับสุดท้ายที่บอกเลยว่าทรงพลังยิ่งกว่าเดิมอีก ไปดูกันต่อเลยครับ
อันดับที่ 4 บีทรูทครับ ตัวนี้จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาจุดตายที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลย นั่นก็คือเรื่องการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดีครับ คือมันเหมือนกับว่าถนนที่จะส่งสารอาหารไปซ่อมแซมร่างกาย มันเกิดรถติดอย่างหนักนะครับทำให้เซลล์ที่ต้องสร้างคอลลาเจนอดอยากแล้วก็ทำงานไม่ได้ ทีนี้ไนเตรตธรรมชาติที่มีอยู่เพียบในบีทรูทเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ในร่างกายเรา ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยจะไปช่วยขยายหลอดเลือดครับ พอหลอดเลือดขยาย เลือดกับออกซิเจนก็ไหลเวียนฉิวเลย มันเหมือนกับการสร้างทางด่วนพิเศษสำหรับคอลลาเจนเลยครับทำให้สารอาหารที่จำเป็นเนี่ยถูกส่งไปซ่อมแซมทั้งข้อต่อ กล้ามเนื้อ เส้นประสาท ได้แบบทั่วถึงทุกซอกทุกมุมเลย
อันดับ 3 นี่มาจากใต้ทะเลลึกเลยครับ สาหร่ายทะเลครับผมครับ อาจจะฟังดูไม่ค่อยคุ้นสำหรับบางคนนะ แต่ผมจะบอกว่าสาหร่ายทะเลเนี่ยมันคือขุมทรัพย์ของแร่ธาตุที่จำเป็นมากๆเลย มันเหมือนกับเป็นพวงกุญแจดอกสำคัญสำคัญที่ต้องใช้พร้อมกันหลาย ๆ ดอกเลยนะ ถึงจะไขประตูเข้าไปสู่โรงงานสร้างคอลลาเจนของร่างกายได้
คือร่างกายเราเนี่ยมันต้องการแร่ธาตุอย่างทองแดง แมงกานีส สังกะสี เพื่อไปเปิดการทำงานของเอนไซม์ที่จะมาเชื่อมเส้นใยคอลลาเจนเข้าด้วยกันครับ ซึ่งในสาหร่ายทะเลเนี่ยมีครบ มีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก ๆ ชิ้นหนึ่งเลยนะครับ เขาพบว่าผู้สูงวัยที่ทานสารสกัดจากสาหร่ายเนี่ยรู้สึกว่าอาการปวดข้อมันลดลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ในเวลาแค่ 4 สัปดาห์เองครับ เร็วมาก
มาถึงรองแชมป์ของเราอันดับที่ 2 ครับ หน่อไม้ฝรั่งหรือแอสพารากัส ถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าบรอกโคลีคือหน่วยซ่อมบำรุงใช่ไหมครับ งั้นหน่อไม้ฝรั่งก็คือหน่วยอารักขาระดับ VIP ของร่างกายเลยครับ เป็นอาวุธลับสุดยอดในการปกป้องและสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระตัวท็อปของมันเลย
สารตัวนั้นก็คือกลูตาไทโอนครับ ตัวนี้คือราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระเลยนะ หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเซลล์เราเลย คอยต่อสู้กับความเครียด การอักเสบ ที่มันคอยกัดกร่อนข้อต่อกับเส้นประสาทเราอยู่ทุกวี่ทุกวัน แล้วก็มีงานวิจัยที่ชี้ชัดเลยนะครับว่า ผู้สูงอายุคนไหนที่มีระดับกลูตาไทโอนในร่างกายสูง คนนั้นก็จะมีกระดูกที่แข็งแรงกว่า และสุขภาพข้อต่อดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของเราในวันนี้ครับ ผมว่าหลายคนต้องมีเซอร์ไพรส์แน่นอน เพราะมันคือพาสลีย์ครับ ใช่ครับ ผักใบเขียวเล็ก ๆ ที่เรามักจะเห็นเป็นแค่ของโรยหน้าจานสวยๆเนี่ยแหละ แต่มันกลับอัดแน่นไปด้วยพลังในการสร้างคอลลาเจนแบบที่ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
และนี่คือความจริงที่แบบน่าทึ่งมากครับ คือถ้าเราเทียบกันแบบกรัมต่อกรัมนะ พาสลีย์มีวิตามินซีมากกว่าส้มทั้งลูกอีกนะครับ ซึ่งอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นแล้วว่าวิตามินซีเนี่ยคือหัวหน้าช่างที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีวิตามินซีนะ ต่อให้เรากินโปรตีนเข้าไปเยอะแค่ไหน ร่างกายก็สร้างคอลลาเจนไม่ได้อยู่ดีครับ
และนั่นก็คือทั้งหมดของ 8 สุดยอดผักของเราในวันนี้ครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทางออกของปัญหาปวดข้อมือชา หรือขาอ่อนแรง มันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามาก ๆ เลย ใกล้กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ มันอาจจะรอเราอยู่ในตู้เย็นที่บ้านนี่เอง
งั้นเรามาสรุปเป็นขั้นตอนง่าย ๆ ที่เริ่มทำได้เลยนะครับ 1. คือสังเกตแล้วรับฟังสัญญาณเตือนจากร่างกายเราก่อน 2. เข้าใจว่าสาเหตุจริง ๆ มันคืออะไร และ 3. ก็แค่ลงมือทำครับ แค่ลองเพิ่มผักเหล่านี้เข้าไปในมื้ออาหาร ไม่ต้องทำทั้งหมดพร้อมกันก็ได้นะครับ เอาแค่ชนิดเดียวที่เราชอบก่อนก็ได้ แล้วก็เริ่มได้เลยตั้งแต่มื้อหน้าเป็นต้นไปเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ อาการมือชา ขาอ่อนแรง หรือข้อติดขัดเนี่ย มันไม่ได้สัญญาณของความชราที่เราต้องก้มหน้ายอมรับมันไปเฉยๆนะครับ แต่มันคือเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากร่างกายของเราเอง การเริ่มต้นตอบรับเสียงเรียกนั้น อาจจะง่ายๆ แค่การเพิ่มผักแค่ชนิดเดียวเข้าไปในมื้ออาหารเท่านั้นเองครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ผักชนิดไหนที่จะได้ไปอยู่บนจานอาหารในวันพรุ่งนี้